เขาเป็นหมู่
สุขสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เทียงแพงสมองสุบอนสุขุสุคนเนาะ ยินดีตอนหับขอถือส่องสโบซ่าแนวเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็ฝนตกอีกแล้วพี่น้องตกเบิดคืนเมื่อคืนนี่พี่น้องเอ้ยสโบก็สิย่างออกหน้าพี่น้อง น้ำลาย ไปทางเก่าบ่ได้สโบต้องลัดพี่ ลัดแล้วก็โง่งไกลได้จังชาวหน้าเจ้าของบ้าน เพราะว่าทางออกหน้าสโบมัน น้ำออกแกง น้ำลาย ก็เลยสิไปทาง หน้าสโบโดยตรงบ่ได้ เดี๋ยวไปเบิ่งน้ำนำกันเนาะพี่น้อง ว่าสิหน่อยสิหลายสำใดเนาะ
หน้าตาของจะกินตม
ฮะต้นมะขอ
ป้าทำไมน้ำมา
ออกไปเลี้ยงงัวกับน้องเวียน้องเบียร์พี่น้อง
น้ำมา
เอาสบายดีปะลุงก่อน
สบายดีป่าลุง
เออ
ไปกันทุกคน
ไป อ้าโทษน้ำ
พ่อแม่เขาจะตายไป
โอ้หน้าคืองามแท้นี่เขาคืองามแท้เคี้ยวกุ้มๆอยู่
เขาสูง
คืองามแท้หน้าไอ้โศก ป้าโทษเราได้พุยยังใส่วะนี่ ก็ห้าวสั่ง ขนาดเราดำห่างได้นี่ ก็ขาวแล้วเปิด
มันยังถี่ซะแล้วให้เล่าซะเนาะ
โอ้หน้าแนวโฮมบัญชีสว่างเฮานี่ คือมากอใหญ่แท้นี่ ป้าเท่าเราเอาพุยขี้หมูมาใส่บ่เนาะ คือมาขากแท้นี่ อ้าเท่านาแนวโฮมบ้านสีสว่าง
เบิ้งพี่น้องน้ำไหลไหล
เขียวกุ้มกุ้มอยู่ปูดโธ่ ขากอีหลีนี่หน้าเรานี่ เห็ดยังก็งามหมด อ๋อแมงกระเบื้อมาแต่ใช้นี่มาจับข่อยนี่ เลขสองแมงกระเบื้อไปจ้ะ
นี่แม่นี่
ป้าน้ำที่ท่วมหน้าในโฮมเฮาบานนี้
มาแม่
ไปไปนี่มันจะมีทางขึ้นบ่อน
แล้วแต่เจ้าเลย
เดี๋ยวจังพากันไปทางนี้ ป้าดพี่น้อง โอ้ วิว สวนประธานค่ะ ค่ะขนาดเลยนี่ น้ำจนล้น น้ำสิแตกเองเลย อ๋อ เขาสิมาหาตึกแห่บ่เนาะ ป้าดโทน้ำพี่น้อง น้ำไหลจากพายประธานลงมาใส่ตาดอูตาดให้พี่น้อง
เนี่ย เนี่ยไอ้นางกันถามมันคือกันนะ
นี่บ้านสะโบเอิ้นว่าตาดอูตาดให้พี่น้อง มวลน้ำกำลังไหลมาอย่างแบบ แห้งพี่น้อง ป๊าด นี่แหละทางออกหน้าสะโบพี่น้อง ไปแหละขาม ขามไปผู้ ขามไปเจอ
ลอยออกเลย เอาไม่เป็นไรนั่นน่ะ
ป้าพี่น้อง น้ำลาย น้ำแห้ง
ใช่ครับพี่ดี
อืม เดี๋ยวสิพาขึ้นไปเบิ่งพายประธานเด้อพี่น้อง เดี๋ยวซาโบสิพาขึ้นไปเบิ่งพายประธานพี่น้องว่าเป็นอะไร โทษพี่น้อง บ่าวตุ้งลูกสาวนา ได้บ่ได้บ่ มานบ่ ป้าขึ้นหลายบ่
บ่บ่บ่
ฮอดบ่คืน อ้าว
แต่ป้าสิหาโต
ปอ นม้วนน้ำคือมันหลายคักแขน สบายดีบ่าวตุ้ง
สบายดี
อ่าโธ่ เว้นหน้าเห็นหนวดแต่เพิ่ง
ป้าบ่เป็นปี ตึกแหตึกแห
ป้าทั้งน้ำบักเว่กับบักเวิร์นบ่น่ะ แม่นบ่ <laughs> คือว่าพิษฮะ
ตัน ตันอะไรนี่
โอ้
ตันอะไรนะ
โอ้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 ยไปว่า
โอ้นี่แล้วตอนไหน
อ้าวบ่แม่นบ่
กับแม่น นี่ครับอันว่าตัน
เออ บ่จือ
เงินจวน เต็มสิเบิด
เฮาก็ได้ปลาตัวเดียวมาแต่เช้าพุ
เศร้าเกิด
ปลายังน่ะปลากด
ปรากฏ
เออ เบิ่งเบิ่งเบิ่งปลาพี่น้องพุ บ่ตุ้งละหวานแฮเลย อ้าวพอต้นหอมลงแล้วแม่
โอ้ยเมื่อย
ลงแล้วแม่
เมื่อยแล้วเมื่อยแล้ว
<laughs> กินข้าวเช้าแล้ว
ข้าวเช้าแล้วก็มา
เออ
ได้ประตู
เนี่ยนี่มันต้องคือข้าวมากินอยู่นี่ปิ้งอยู่นี่โลด ยังค่ะ
เอายังมาปิ้งป้าบ่ได้ประตู
<laughs> ป้าบ่ได้พอโตสันพี่น้อง
ได้แต่ช่วยนะโอ้แล้วดูตึกนี่แล้วผูกนะ
เออน่ะพวกไอ้แหลมบ่
เออ
โอ้เดี๋ยวผู้ใด ได้ไลายบ่พี่ไอ้
แล้วดูแล้วก็ได้นี่
ได้ไลายบ่ เออเดี๋ยวว่าไผห้ามบ่เจอ
อ้าว
อ่าโซ
ไม่รู้คนมันเป็นยัง
ผู้หัวสตายอยู่ฝั่งผู้พี่น้อง
เปียกเลย
อ่าเธอตึกแห่ ลองน้ำดอกเนาะลองแต่พี่ลงผู้โอ้คือสิม่วน
มันข้าว
ไม่เกิดอยู่บ่วะ
ฮะ
เราก็ไม่เกิดอยู่บ่วะ
เออ เล่นคือตอนห้าวยังน้อยนะ ลองแต่พี่สัตว์ลงผู้ไปขึ้นทาหน้ายายมอนผู้
มันบอกข้าวนี่เลย
มันบ่ได้ฆ่าได้มันไหลเลย ตกเด้อ
ไปตามโดนยิงกระตูนฮักเลยนะ
<laughs> น้ำสัตว์ขโงนหินบ่ อย่าไปใกล้ญาติงูหยัง โอ้ยงูอันงูอันนะย่านย่านอย่าไปใกล้มัน เฮาก็มาบ่ทางนี่นะมาแต่ทางใดเออ อย่าไปใกล้มันสิกัดน้ำเบียร์ อืม ไปเบิ่งมุมสูงพี่น้องไป พาโทษพี่น้องน้ำน้ำน้ำ มวนน้ำกำลังมาแห้งพี่น้อง เบิ่งน้ำพี่น้อง โหพัวเสาตาย น้ำแห้งขนาด ไปไปออกหน้าไป พูดมันสิขึ้นท่วมน่านอันแนวโฮมบ้านสีสว่าง ป้าดโทษน้ำ คุยไล่ตา โอ้ ป้าโทษน้ำพี่น้องน้ำ ไปนะก่อนพี่น้องสวยแล้ว ไล่ตา อ่าโทษน้ำไหลมาแห้งอะไร โอ้เสียว เสียวไส้จริงๆ พูนไหลลงผูพี่น้องหวยทางไป ไหลลงหวยทางไปหน้าสะโบพี่น้อง ออกหน้าบ้านนี้พี่น้องสวยเลยสิ อ้าวลืมโมงมื้อนี่ กำลังสิเบิ่งโมงพอหาบ่เห็น น่ะมันหล่น เมื่อก่อนน่ะมันสิไหลหลัด ไหลหลัดหวยลงมานี่ ลงไปใส่ตัวนี้ อย่าเฮ็ดดินจูบลงหาใต้โคโลเอ้า
เอาอยากให้พี่หวยที่เก่าเลย
นี่มันเป็นหวยเก่า หลัดลงนี่ แต่ตอนนี้ไล่ไปน้ำตีกลับผู้ลงพายประธาน อ่าโทรเอาเรือเอาเรือมาเล่นได้เนาะ ล่อง ล่องแก่งป้าน้ำแย่ขึ้นมาทางพี่ ทางหวยเก่าพี่
ไม่อยากให้เป็นหวยที่เก่าเลย
เฮาสิไปทางใดอันนี้บอก
เออ
จึงสิฮอดหน้าเฮา
แม่อยากให้เป็นหวยที่เก่าได้ค่ะเป็นเออแต่เก่าไม่ไม่หมูเหรียญหักเยอะ
น้ำมันก็มาเต็มนี่มันก็ตีกลับลงพุ่น
ลอย ถ้าเป็นพวกต้มแห้งมันจะแกงร่นใช่ไหมเนี่ย
เมื่อก่อนนี่สิมี เอ่อ พอเฒ่าทานอ่าย่ามมหาคำแดงเพิ่นมาเฮ็ดในนี่แต่ว่ามันบ่อยู่ มันก็น้ำมันก็ทะลุไปคือเก่า
ถ้าน้ำจะแกงนี่นะกับบอยู่คือกัน
เอาสิไปทางใดน่ะเบียร์ สิลัดไปทางใดนี่
ฮะไปนั่น
ฮะ
นี่
ลัดไปในนี้ เออ
แม่ น่ะน้ำจะแกงแล้วแม่นี่
ไผสมาจกหยอน้องยังในนี่
น้ำจะแกงแล้วท่าน
ก็จะจก
น่ะน้ำจะแกงแล้วนั่นนี่นะแม่
ป้าโทเบีย
นี่นะนี่
เออเอ้า
คุณเนี่ยคุณ
น้ำจะแกง
คุณเนี่ย
โอ้ย นี่กูบอกไม่นี่
เออ
นี่คือพวกนี้นะ
เงี้ยเหรอมัน
กันหวย
น้ำออกแกงมันสิออกแกง
น้ำจะแกง
คันออกแกงแห้งนี่ฮะจับกิโลได้นี่สิไปทางใดนี่
น่าแม่หวยแม่
ห่างโง่เลย
แม่นะ
อืม น้ำหล่นหวย
ตอด
หล่องแพได้เนาะ
ตก ตกอีกมือสองมือ ขี่เรือเหล็กที่ขามือเนาะ
หัวหัวแห้งหัวเคี้ยวน่ะซาเคี้ยวน่ะ
ขี่นะ
เที่ยงหน้าน้อยไพศาล
ยังน่ะซาเคี้ยวเลย
อันนี้ได้
อืม
ทำไมเป็นหวยที่เก่าแล้วมันจะขากละลอยเลยมันจะว่ามันมันโมมีไหน
อืม มาห้อยโข่งบ่มีบ่เนาะ ห้อยโข่งก็ศูนย์พัน บ่มีหอยบ่
ไม่เห็นไหม
เก็บหอยไปปีกโอ้ขาวเขาเจ้าคือเคี้ยวงามแท้นี่
แม่
อ้ามีแต่ก้อนใหญ่ๆ
แม่
หึ
แม่เห็นตั้มกับปูไหนนะ
มาพักแหวนก็มี
ได้เยอะ
พักแหวน
แม่
ตำกับปูนี่ใส่
เออมันจะเอามือมาให้
หาจีกับปูอยู่หน้าบ่
โอเค เดี๋ยวหาไม่หลายลูก
อยาก
นี่พอหน้าทงนี่ไปแล้วก็สิไปเขาห้องอีแหลก
บัดได้
ห้องอีแหลกแล้วก็ขึ้นใช่พวก
กินบ่มันได้
หน้าสะโบพี่น้อง โอ้ยอย่างจนเมื่อย ก่อยสอนหน้าสะโบแหละ
แม่ไม่ใช่
อย่างจนคาลา คันมันแบกหมอไผ่ออกมาตาย
ห้าบุ
ห่วยอบกินได้จังหน่อย ยังบ่มีแนวกิน โหงัวก็ถามพ่องัว งัวหิวข้าว เลยกินกับอะไร เออ นั่งไปจะช่างแท้ของหมอกอยู่ เซินแซบเซินแซบ
กินกัน
โอ้น้ำเต็มหนองเลย เฮ้อเป็นนานาเคยลาวสื่อกับสมวย อ้อมลวดไว้เลี้ยงงัว
อ้อมด้วยไม่ใช่อ้อมน้ำจับก็ว่า
เอออ้อมน้ำมักจับบ่พิษ โอ้ยเจ็บท้องปวดท้อง สงสัยโรคกระเพาะกำเริบ เห็ดไข่บ่มีบนโพน โพน เด้งัวก็กินหญ้าเซลๆ
ไปหยิบมาไป แม่น้ำลายเลย ดูจ้าดูแม่นู่น
มานาสะโบเลยพี่น้อง อ้าท่อย่างไก่เลย งัวก็กินหญ้าเซลๆอยู่ จนเมื่อยพี่น้องเอ้ยสบายดีเถียเด้อพี่น้องเด้อย่างจะสิเป็นลม หอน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  หอนแห้งพี่น้อง เออลืมเอาพัดลมหน่อยเสียบเนาะ โอเคพี่น้องมาหอดนี่ก็สิได้ขออำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องเพียงเท่านี้เนาะ ขอบคุณ พ่อแม่พี่น้องสุหมองสุบอน สุขุสุขคน ทุกท่านที่เข้ามารับเบิ่งรับชมช่องสาวโบว์.ชาแนลเนาะพี่น้องเนาะ พอกันใหม่โอกาสหน้าพี่น้องคลิปนี้ไปแล้วสบายดี